วันนี้ที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา ได้จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมามินทรรามาธิบดีศรีสุนทร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 73 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพสกนิกรทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มอบหมายให้นายรุ่งโรจน์และสุขผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัดเป็นประธานในพิธี พร้อมกับได้เชิญชวนพสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพร พิธีได้เริ่มขึ้นด้วยการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน จากนั้นนายรุ่งโรจน์และสุขประธานในพิธีได้กล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล เสร็จแล้วนายศักริยาบินเสละประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาได้กล่าวดูอาหรือขอพร โดยได้มีผู้นำศาสนาอิสลาม คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลา สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น พนักงานท้องถิ่น รวมทั้งประชาชนทั่วไปเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก
ด้วยฤทธานุภาพแห่งพระองค์ ขอทรงคุ้มครองและปกป้องรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และ ราชวงศ์จักรีให้พ้นภัยทั้งปวง ขอให้สถิตสถาพรเป็นมิ่งขวัญ ในความจงรักภักดีของพสกนิกรชาวไทยตลอดไป
ในโอกาสเดียวกันนี้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เดินทางมาพบปะกับผู้เข้าร่วมพิธีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ด้วย
นะครับ นอกจากนั้นเมื่อช่วงเช้า